GoPuu is my name. Love to travel wide, just me on my own. Feel the world outside. Solo campfires burn, stars above so bright. In the night soft turn, find my peace at night. Alone is not lonely, in the wild I roam. Every path tells a story, solo but never alone.
สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับปูอีกแล้วค่ะ และแน่นอนตอนนี้คุณกำลังรับชมGoPuuค่ะ GoPuuที่แปลว่าไปกับปูค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ลานกางเต็นท์ทิกเกอร์แคมป์นะคะ จังหวัดนครนายก ตอนนี้ปูเพิ่งมาถึงแหละ ประมาณโมงวะตอนนี้10 โมงกว่าๆนะคะ กำลังเล็งอยู่ว่าเราจะลงตรงไหนดี วันนี้วันธรรมดาไม่มีคนเลย ไม่รู้ว่าวันนี้จะต้องเหมาลานหรือเปล่านะคะ <laughs> เพราะว่าไม่มีคนเลย ดูทรงแล้ว ก็หวังว่าบ่ายๆเย็นๆจะมีเพื่อนๆมา ลานกว้างมากเลยอ่ะเขาจะมีอยู่2โซนอ่ะ จะมีโซนที่แบบริมน้ำแล้วก็อีกโซนหนึ่งจะเป็นโซนป่าแบบต้นไม้สูงๆเยอะๆเนาะ คือ เอาจริงๆก็ มาเดินดูตรงโซนริมน้ำก่อนนะคะ โซนริมน้ำ เขาก็จะเป็นแบบมีแพเปียกให้เล่นน้ำนะคะ คาดว่าน้ำตรงนี้น่าจะลึกอะไม่ได้แบบว่าเป็นน้ำตื้นๆใสๆนั่งแช่ได้หรือเปล่าไม่รู้ ยังไม่ได้ลง โอเค แต่เห็นมีแพเปียกให้เล่นน้ำนะคะ แล้วก็อีกโซนหนึ่งจะเป็นโซนป่าอยู่ด้านนู้น เดี๋ยวต้อง ขอเลือกก่อนว่า จะ โซนไหนดี วันนี้ไม่มีคนเลยเลือกได้เลยนะคะ เห็นตรง ประมาณแบบโซนริมน้ำอ่ะเขาก็จะมีร่มไม้อะไรแบบหลายๆจุดอยู่นะคะ เดี๋ยวก็ต้องพิจารณาหลายๆอย่าง ใกล้ห้องน้ำไหมเดินไกลไหมมีไฟยามไหมเพราะว่าเรามาคนเดียวไงนะโอเค ไปเดินเลือกก่อน จริงๆปูชอบมุมนี้มากเลยอ่ะมันแบบ โซนใต้ต้นไม้ใหญ่แล้วต้นไม้มันใหญ่มาก แล้วมันก็แบบ ร่ม มากๆนะคะ มีปลั๊กไฟให้ใช้ด้วย ก็ไม่ไกลห้องน้ำอีกนะคะ แต่ประเด็นคือปูกลัวว่าถ้าวันนี้ฝนตกลมแรงเนี่ยกิ่งไม้มันจะร่วงใส่ เนี่ยดูจากนี้มันจะมีเศษกิ่งไม้ร่วงอยู่ โอ๊ยเลือกยากจัง <laughs> เวลาไม่มีใครมา เราอยู่คนเดียวเลือกลานยากจัง <laughs> ตรงไหนก็เลือกได้เลือกยากจัง ส่วนแนวนี้ก็จะเป็นโซนใต้ต้นไม้นะคะ ก็ร่มรื่นนะ สวยไปอีกแบบ
โบปูคือชื่อของฉัน ฉันรักที่จะเดินทางในโลกกว้าง ไปสัมผัสโลกภายนอกด้วยตัวเอง และเวลาของคืน ที่ไม่เห็นแค่ไฟที่กำลัง ลกไหม แม้บนฟ้าที่ส่องแสงสว่างสดใสในค่ำคืนอันอบอุ่นนี่แหละความสงบสุข ที่ฉันค้นหา ถึงจะอยู่คนเดียวก็ไม่เหงา เพราะฉันได้คำที่อยู่ไปในป่า ทุกเส้นทางที่ไปมักมีเรื่องราว เมื่อจะโดดเดี่ยวแต่มีเคยเดียวดายพวกเขากำลังเรียกชื่อฉัน และฉันมีวันนำทาง ที่เป็นแบบนี้ในทุกๆวัน เสียงกระซิบในต้นไม้ เสียงสะท้อนจากป่าดี บอกเราว่าลุยได้เลย พวกนี้คือสุขที่สภาพก็มาถึง
โอ้ย ทุกคนคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ทิกเกอร์แคมป์ค่ะ ลานกางเต็นท์จังหวัดนครนายกนะคะ ตอนนี้ปูก็เซตเต็นท์อะไรเรียบร้อย เสร็จแล้วล่ะนะคะ ตอนนี้เที่ยงนะ เรามาเร็ว เรามาถึงตั้งแต่ประมาณ 10 โมงนะ แต่ว่ามาถึง 10 โมงเซต เต็นท์เสร็จตอนเที่ยง 2 ชั่วโมงนี่ก็คนเดียวแล้วเนี่ย แล้วของก็ไม่ได้เยอะเปล่าหรอก จริงๆอ่ะมันไปนานตรงไหนรู้ป่ะ นานตรงเดินเลือกว่าจะกางตรงไหนดี ริมน้ำก็น่าสนใจ ใต้ต้นไม้ใหญ่ก็วิวดี เฮ้ย หรือว่าจะกางโซนป่าที่แบบต้นไม้สูงๆแบบมันก็ได้อีก feel นึงอะไรอย่างเงี้ย คือ เดินวนไปวนมาเลือกไม่ถูก <laughs> คือมันชอบหมดทุกตรงเลยนะคะ สงสัยต้องมาอีก2รอบ จะได้กางในจุดที่เราเล็งๆไว้นะคะ โอเค วันนี้ที่ปูเลือกนะ ปูเลือกเป็นโซนป่า คือมัน เขาเรียกว่าโซนอะไรไม่รู้แหละ แต่ปูเรียกโซนป่านะคะ แต่ก็คือแบบจะมีต้นไม้สูงๆ ต้นตะกูมั้ง หรือต้นอะไรเนี่ยไม่แน่ใจนะคะ สูงๆเลย แล้วมันก็จะแบบมีร่มเยอะด้วยอะไรอย่างเงี้ย ปูก็เลยเลือกโซนตรงนี้ดีกว่า เพราะว่าริมน้ำเราก็กางกันบ่อยแล้วนะคะ แต่ในโซนที่แบบเป็นใต้ต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย ไม่ค่อยได้กางนะคะ วันนี้ก็เลยเลือกมากางตรงนี้ดีกว่า แล้ววันนี้นะคะ เต็นท์ที่เราใช้นะคะ ปูจะใช้เป็นตัว วันไทกิสร็อกชิลนะคะ ปูกาง แล้วปูก็จะมีตัวเต็นท์ inner เนี่ยนะคะ เป็นของ Nature High Village 13 mini นะคะ เอาแต่ตัว inner มากาง เพราะว่าปูกลัวฝนตก ก็เลยเอาไว้ตัว Rock Shield เนี่ยมากางแบบเป็น tarp ไปแล้วก็นั่งเล่น ก็โอเคอ่ะ วันนี้ลมเงียบ ไม่รู้ตอนเย็นจะฝนตกหรือเปล่านะ แต่ดูพยากรณ์อากาศก็ประมาณ 40-50% โอกาสที่ฝนจะตกก็ลุ้นกันไปนะคะ แต่ว่าฝนน่ะอยากให้ตก แต่ไม่อยากให้ลมแรง เพราะว่าเรากางใต้ต้นไม้ไงนะ แต่ก่อนกางนี่ก็เล็งแล้วนะว่าข้างบนมันมีแบบต้นไม้แห้งไหมยืนตายไหมอะไรก็ขออย่างเดียวลมอย่าแรงแล้วกัน เที่ยวนี้ที่ปูมานครนายกนะคะ ปูก็กะว่าจะอยู่แถวๆนี้แหละประมาณสัก 3-4 วัน ให้คุ้มกับที่ว่านานๆได้ออกทีนึงนะ พักร่างไม่ได้ออกกางเต็นท์มาประมาณเกือบ3เดือนนะคะ มาทีก็มายาวๆกะให้คุ้ม เอาให้แบบหายคิดถึง เอาให้เบื่อไปเลย แต่ไม่รู้ว่าจะอยู่ได้ถึง 3-4 วันตามที่ตั้งใจหรือเปล่านะ เพราะว่ากางเต็นท์ทุกวัน เก็บเต็นท์ทุกวัน กลางวันกางเช้าเก็บ แล้วมันแบบต้องยกของยกอะไรอย่างเงี้ย คือคนเดียวอ่ะ มันจะเหนื่อยกว่า ถ้ามีเพื่อนก็คงดีนะ โอเค ลองดู
GoPuu is my name, love to travel wide, just me on my own, feel the world outside. Solo campfires burn, stars above so bright, in the night soft turn, find my peace at night. Alone is not lonely, in the wild I roam. Every path tells a story, solo but never alone. Mountains call my name, rivers guide my way.
Every step's the same in the light of day. Whispers in the trees, echoes of the past. Wandering with ease, freedom's here at last. Alone is not lonely, in the wild I roam. Every path tells a story.
ด้านหน้าเราก็จะเป็นโซนริมน้ำค่ะ ตรงนี้ก็จะมีจุดที่ร่มหลายจุดเลยนะ ให้ดูกัน นี่นะคะ มีใต้ต้นไม้หลายจุดเลย
Mountains call my
ตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ
rivers guide my way.
ริมน้ำของทิกเกอร์แคมป์ค่ะ
Every step's the same in the light of day. Whispers in the trees, echoes of the past. Wandering with ease, freedom's here at last. Alone is not lonely.
ต่อปลั๊กไฟที่นี่มีให้ทั่วลานเลยนะคะ
I roam.
เป็นช่องแบบสามขาด้วย
Story.
ปูแนะนำว่าให้หาสายไฟยาวๆมา ตรงนี้ก็จะเป็นที่จอดรถนะคะ อยู่ติดกับจุดเช็คอินค่ะ ก็จะจอดรถตากแดดกันแบบนี้แหละ นะ จะไปสำรวจห้องน้ำที่ทิกเกอร์แคมป์กันค่ะ ปูเห็นเขามีห้องน้ำเยอะเลยนะคะ ตรงเนี้ยที่หลังจากตรงที่เช็คอินนะคะ ปูเห็นห้องน้ำมีอยู่2ที่ละนะ เดี๋ยวจะเข้าไปดูก่อน รู้สึกว่าห้องน้ำที่นี่เขาจะแยกชายหญิงนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในฝั่งของห้องน้ำหญิงกัน ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำหญิงค่ะ เข้ามาก็จะมีรองเท้านะคะ ให้เราเปลี่ยน เดี๋ยวเราเปลี่ยนรองเท้ากันก่อน เสร็จแล้วเราก็เข้าไปดูกัน ตรงนี้ที่ปูเห็นนะคะ จะมีอยู่3ห้อง 3ห้องตรงนี้จะเป็นสุขาล้วนค่ะ ที่นี่ห้องอาบน้ำกับห้องสุขาแยกกันนะคะ และด้านในก็จะมีกระจกอันใหญ่ไว้ให้เราส่อง สำหรับแต่งตัวด้วย สุขาจะเป็นการ นั่งแบบชักโครกค่ะ สะดวกสบายเลย แล้วก็ถัดออกมานิดนึงนะคะ ตรงหน้าห้องน้ำนี่แหละก็จะเจอกับซิงค์ล้างจานตรงนี้ มีซิงค์ล้างจาน และ ย้อนกลับไป <laughs> ตรงนี้ จะเป็นอ่างล้างมือแล้วก็กระจกสองหน้าค่ะ ยังไม่หมดนะ เราเดินมานี้ด้านหลังค่ะ ด้านหลังตรงนี้นะคะ จะเจออีก3ห้อง ตรงนี้จะเป็นห้องอาบน้ำค่ะ อุ๊ย มีน้ำอุ่นด้วย การอาบน้ำจะเป็นการอาบน้ำแบบฝักบัวค่ะ มีน้ำอุ่นนะ อ่ะ เดี๋ยวดูก่อนว่ามีทุกห้องไหม 2มีปื๊ด ตรงนี้มีห้องอาบน้ำอยู่3ห้องนะคะ แล้วก็ทุกห้องมีน้ำอุ่นค่ะ ตรงนี้ไปนะคะ ปูเห็นเขามีห้องน้ำอีกที่หนึ่งนะคะ ตรงนี้แต่ว่าเขายังกั้นเชือกอยู่ น่าจะยังก่อสร้างไม่เสร็จนะ ยังไม่ได้เปิดให้ใช้บริการ ถ้าเปิดเสร็จก็น่าจะมีห้องน้ำ2ที่ ตรงจุดนี้นะคะ ส่วนขยะ นี่ค่ะ จะมีถังขยะตั้งไว้ให้อยู่หน้าห้องน้ำตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำอีก1จุดนะคะ อยู่ตรงแถวๆโซน ลานจอดรถด้านหลังนะคะ ก็คือโซนต้นไม้ใหญ่โซนป่า แต่ ไม่น่าจะเปิดให้บริการนะ เพราะปูเห็นเขายังกั้นเชือกอยู่เลย ก็ตรงนี้นะคะ ก็จะแยกชายหญิงค่ะ ส่วนด้านในเป็นยังไงอันนี้ไม่แน่ใจนะ เพราะว่า ยังไม่ได้ เข้าไปสำรวจ อีกนิดนึงนะคะ ก็จะเป็น ที่ล้างจาน ตรงนี้จะเป็นลานจอดรถค่ะ ลานจอดรถจะอยู่ติดกับ โซน ต้นไม้นะคะ โซนใต้ต้นไม้ ที่กางเต็นท์ ตรงนี้จะมีลานจอดรถกว้างอยู่ อันนี้จะเป็นโซนใต้ต้นไม้นะคะ ที่ เรากางเต็นท์กัน ลานกางเต็นท์ที่นี่นะคะ รถจะไม่สามารถจอดถึงจุดที่เรากางเต็นท์ได้ในบางจุดนะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะมีนี่จุด จอดรถลงของ เวลาเราจอดรถตรงนี้เสร็จแล้วเราก็ ให้เลื่อนรถไปเก็บใน จุดที่เขาให้จอดรถค่ะ มีรถเข็นของไว้คอยให้บริการค่ะ เมื่อกี้เดินสำรวจลานนะคะ ก็เลยถือโอกาสไปอาบน้ำมานะคะ เดินเสร็จแล้วก็ไปอาบน้ำมาด้วย แล้วก็ไปซื้อนี่มาด้วย อ่ะรู้ไหมอะไรอ่ะ มันไม่ชัดเท่าที่อันนี้ แก้ร้อน ประเทศไทยนี่มีแค่ร้อน ร้อนมาก แล้วก็ร้อนอิบอายจริงๆเนาะ <laughs> ก็กล่าวว่า อาบน้ำเสร็จแล้วกินข้าวแล้วก็เดี๋ยวจะงีบนะคะ <laughs> มากับGoPuuไม่มีอะไรมากค่ะ ส่วนใหญ่นอน โอเค เดี๋ยวกะว่าจะนอนสักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเย็นๆเราก็ออกมาเดินเก็บบรรยากาศกันต่อ
พวกกูคือชื่อของฉัน ฉันรักที่จะเดินทางในโฮกแวน ไปสัมผัส โลกภายนอกด้วยตัวเอง ในเวลาค่ำค่อย ฉันมองเห็นไฟที่กำลังลุกไหม้ และบนฟ้าที่ส่องแสงสว่างสดใสในค่ำคืนอันอบอุ่นดีและความสงบสุข ที่ฉันค้นหา ถึงจะอยู่คนเดียวก็ไม่ว่า เพราะฉันได้คนเดียวไปไม่ป่า ทุกเส้นทางที่ไปมามีเรื่องราวแม้จะโดดเดี่ยวและไม่เคยเดียวดาวไกล พวกเขากำลังเรียกชื่อฉัน และฉันมีและนำทาง จะเป็นแบบนี้ในทุกวันแสงจะสึกเป็นต้นไม้ เสียงสะคอยจากเตีย บอกเราว่าลุยได้เลยเพราะในที่สุดอยู่สบายก็มาถึงแล้ว ไม่บอก ฉันท่องเที่ยวไปในป่า ทุกเส้นทางก็มองยังว่า โดดเดียวก็ไม่ขอเดียวดาย อยู่คนเดียวก็ไม่เอา ฉันคงเที่ยวไปในป่า เพราะเส้นทางบอกเล่าเรื่องราว โดดเดี่ยวแต่ไม่เคยเดียวดาย
คุณไม่รู้หรอกว่าพื้นแผ่นดินแต่ละตารางนิ้วกว่าจะ
ตอนนี้ก็อาบน้ำกินข้าวเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้สระผมมาก็เลยมานั่งเป่าผมให้แห้ง เป่ากับพัดลมนี่แหละนะคะ ก็เลยมานั่งเป่าผมให้แห้งก่อน แล้วเดี๋ยวก็คงจะนั่งเล่นหน้าเต็นท์นี่แหละสักพักหนึ่งสรุปว่าวันนี้ ไม่มีเพื่อนร่วมลานนะจ๊ะ มีปูเต็นท์เดียว ก็โอเคอ่ะแต่ว่าเขาจะมี น้องเจ้าหน้าที่เนี่ย นอนอยู่ตรงจุดเช็คอินนะคะเห็นเขาปูเห็นมีคนนั่งอยู่ แล้วจากที่ถามน้องผู้หญิงเมื่อกลางวันเขาก็บอกว่ามีคนนอนเฝ้าลานอยู่ โอเคโอเค ก็ถือว่าไม่ได้นอนคนเดียว ซะทีเดียวนะยังมีเพื่อนยังมีเพื่อน เอาละค่ะทุกคนคะก่อนกลับกันวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาสรุปร้านกันก่อนค่ะสั้นๆค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ทิกเกอร์แคมป์ค่ะจังหวัดนครนายกลานกางเต็นท์ที่นี่นะคะเขา กว้างมากแล้วก็มีโซนที่เลือกก็คือจะเป็นโซนริมน้ำโซนสนามหญ้าหรือว่าจะเป็นโซนสวนป่านะคะ และอย่างวันนี้ปูกางที่โซนสวนป่าค่ะก็คือว่าจะกางอยู่ใต้ต้นไม้สูงนะคะแล้วก็แบบ ร่มนะคะชอบก็จะแบบออกแนวป่าๆนิดนึงสำหรับค่ากางเต็นท์นะคะที่นี่จะอยู่ที่คนละ200บาทค่ะแต่ว่าเขาจะมีค่าประกันลานอีก300บาทนะคะ ถ้าเราไม่ได้ทำลานเขาเสียหายหรือว่า หญ้าเยอะตายจากการทำอาหารอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ยกตัวอย่างนะเขาก็จะคืนเงินค่าประกัน300บาทให้กับเราตอนที่เรากลับค่ะ วันที่ปูมาเป็นวันธรรมดานะคะ กลางสัปดาห์เลยเพราะฉะนั้น ก็เลยไม่มีเพื่อนร่วมลานนะคะก็คือเมื่อคืนก็นอนคนเดียวทั้งลานเลยแต่ว่าเขาจะมีเจ้าหน้าที่นะคะนอนอยู่ที่ลานเฝ้าลานอยู่ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกลัวนะคะลานเนี่ยเขาจะมีอย่างที่ปูบอกไปตอนแรกนะคะก็คือจะมีริมน้ำมีโซนสนามหญ้าแล้วก็จะมีโซนป่าอันนี้ที่ปูเรียกค่ะ คือ ทุกจุดเนี่ยวิวดีหมดเลยแล้วแต่คุณชอบเลยนะคือถ้าคุณชอบริมน้ำคุณก็ไปกางริมน้ำถ้าคุณชอบ สนามหญ้าตรงบริเวณตรงกลางเนี่ยเขาจะมีสนามหญ้าแล้วก็จะมีต้นไม้ใหญ่อยู่ต้นนึงเอ้ตรงนั้นก็ร่มนะร่มถึงช่วงแบบบ่ายๆเลย แล้วก็ส่วนโซนป่าเนี่ย มันก็มีร่มเหมือนกันนะคะก็คือร่มแต่ว่ามันก็จะร้อนตาม พระอาทิตย์ขึ้นตกตรงไหนลงตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยมันก็เนี่ยนะคะแดดมันก็จะไปตามพระอาทิตย์แต่โดยรวมแล้วก็คือว่าดีค่ะ สำหรับเรื่องอาหารนะคะที่นี่ไม่มีอาหารขายนะ ปูไม่รู้ว่าเสาร์อาทิตย์มีหรือเปล่าแต่ปูว่าไม่น่ามีนะเพราะว่าปูเห็นเขาจะมีใบ จากร้านข้างนอกนะคะ แปะไว้ตรงเคาน์เตอร์ตรงเราเช็คอินนะให้โทรสั่ง นะปูว่าที่นี่ไม่น่ามีอาหารขายแต่ว่า เราสามารถโทรสั่งได้ถ้าเข้ามานะคะปูก็แนะนำว่าให้เตรียมอาหารเข้ามาด้วยอย่างปูก็เตรียมเข้ามานะคะก็ไม่ได้มี ปัญหาอะไรแล้วก็สำหรับใครที่จะมาซื้อของใช้จุกจิกมาม่งมาม่าแปรงสีฟันยาสีฟันอะไรอย่างเงี้ยที่นี่เขาจะมีตรงเคาน์เตอร์เช็คอินนะคะเขาจะมีแบบเป็น อะไรอะ ที่เนี่ยเขาก็จะมีขายอยู่เล็กน้อยนะคะก็สามารถซื้อตรงนั้นได้แต่ว่ามีไม่เยอะนะของขายมีไม่เยอะ ลานที่นี่มีไฟฟ้าค่ะ ไฟฟ้านี่คือแบบมีให้ทั่วลานเลยไม่ว่าจะอยู่โซนไหนของลานนะคะ ก็จะมีปลั๊กต่อไฟฟ้าให้ ปูก็แนะนำว่าให้หาปลั๊กไฟยาวๆมาด้วยละกัน เพราะว่าบางจุดเนี่ย ถ้าสายสั้นไปเนี่ยอาจจะไม่ถึงนะคะ อย่างโซนป่าเขาก็จะมีนะ ที่ปูกลางเนี่ยเขาก็จะมีจุดต่อปลั๊กไฟให้ โซนริมน้ำก็มีโซนสนามหญ้าก็มีซึ่งปูว่าแบบโอเคสะดวกอะค่ะ สัญญาณโทรศัพท์ดีค่ะ ดีทุกเครือข่ายเลย Wi-Fi ไม่เห็นนะไม่น่ามีนะ ห้องน้ำค่ะ เราจะมาพูดกันถึงเรื่องห้องน้ำกันแล้วนะ ห้องน้ำที่นี่ที่ปูเห็นนะก็คือว่าจะมีอยู่3จุด ที่ปูเห็นนะคะ ก็คือ2จุดนี่จะอยู่ตรงหลังเคาน์เตอร์เช็คอินนะคะ ตรงบริเวณเช็คอินตรงนั้นจะมี2จุด จะมีห้องน้ำที่สร้างอยู่แล้ว1จุดนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำใหม่ที่เพิ่งจะสร้าง นะที่ปูเห็นนะปูว่าเพิ่งจะสร้าง อีก1จุดนะคะ แต่ว่าตรง2จุดตรงนี้ตอนนี้เปิดให้ใช้แค่1จุดเท่านั้นนะ ก็คือห้องน้ำจะแยกชายแล้วก็หญิงค่ะ ส่วนห้องอาบน้ำกับห้องสุขาก็แยกด้วยเหมือนกัน สุขาที่นี่เป็นแบบชักโครกค่ะ สะดวกสบายเลยแล้วก็อาบน้ำเป็นการอาบน้ำฝักบัว แล้วก็มีน้ำอุ่นด้วยค่ะ หน้าห้องน้ำถัดมานะคะ ก็จะมี อ่างล้างมือ แล้วก็มีกระจกให้ด้วย แล้วก็ถัดออกมาอีกนิดนึงนะคะ จะเป็นจุดล้างจาน คือจุดล้างจานเนี่ยจะอยู่ตรงห้องน้ำเลย คือล้างจานแล้วก็ ห้องน้ำติดกันนะ แล้วก็ทิ้งขยะก็อยู่บริเวณหน้าห้องน้ำค่ะ ส่วนห้องน้ำอีกจุดหนึ่งนะคะ จะอยู่ตรงบริเวณโซนป่านะคะ ตรงนี้จะอยู่บริเวณโซนป่า แล้วก็ แต่ปูไม่ได้เข้าไปดู เพราะว่าวันที่ปูมาเขากั้นเชือกไว้เหมือนเขาปิดนะคะ ก็ ให้รับรู้ไว้ว่าใครที่จะมาพักโซนป่าตรงนี้ก็จะมีห้องน้ำอีกจุดหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีพวก จุดล้างจาน จุดทิ้งขยะให้ด้วย ปูเห็นที่นี่เขามีอุปกรณ์กางเต็นท์ให้เช่านะคะ เผื่อว่าใครมาแล้วแบบ อุปกรณ์ไม่ครบ เห็นมีเตา มี อุปกรณ์หลายอย่างให้เช่าเลยนะคะ ก็ลองมาสอบถามราคากันดูได้ การจ่ายเงินสามารถจ่ายได้ทั้งแบบเงินสด แล้วก็สแกน QR code จ่ายเงินค่ะ ถ้าใครจะเล่นน้ำนะ ที่เนี่ยเขาจะมีชูชีพมีห่วงยางให้ การเล่นน้ำมาปูเห็นก็คือแบบมันไม่ใช่น้ำที่แบบเป็น ยังไงดีอ่ะไม่ใช่น้ำที่เป็นลำธารตื้นๆแล้วลงไปนั่งเล่นนั่งแช่อะไรนะคะ ปูคิดว่าน้ำตรงบริเวณแถวนี้น่าจะลึกนะคะ เพราะว่าปูเห็นเขามีแพเปียกนะแล้วก็มีกั้นไว้ให้เราเล่นน้ำกระแสน้ำบางช่วงปูเห็นมันก็ไหลแรงนะ ถ้าเกิดใครพาน้องๆมาก็บอกเลยว่าต้องดูแลดีๆนะคะ ถึงแม้แต่ตัวเราเองก็เถอะนะ ปูว่าก็ต้องดูแลตัวเองดีๆอะค่ะ เป็นไงคะลานกางเต็นท์ทิกเกอร์แคมป์กับปูวันนี้ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบนะคะ และสุดท้ายนี้นะคะ ฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ GoPuu ค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ฝากสนับสนุนปูในทุกช่องทางโซเชียลมีเดียที่ปูมีด้วยนะคะ Facebook Instagram YouTube และ TikTok เรามี TikTok แล้วนะ ฝากไปกดติดตามกันด้วยค่ะ และสุดท้ายจริงๆแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนเดินทางไปแคมป์อย่างมีความสุขค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าทริปหน้าเราจะไปที่ไหนกัน กดติดตามไว้เลยนะคะ GoPuu ค่ะ GoPuu ที่แปลว่าไปกับปูค่ะ
GoPuu is my name, love to travel wide. Just me on my own, feel the world outside. Solo campfires burn, stars above so bright. In the night soft turn, find my peace at night. Alone is not lonely, in the wild I roam. Every path tells a story, solo but never alone. Mountains call my name, rivers guide my way. Every step's the same in the light of day. Whispers in the trees, echoes of the past. Wandering with ease, freedom's here at last. Alone is not alone, love to travel wide. Just me on my own, feel the world outside. Solo campfires burn, stars above so bright.